เริ่มเลยเหรอ
กันเลย สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้จะมาขายก๋วยเตี๋ยว
วันนี้เราก็จะมา เดี๋ยว
มีสามรส รสเย็นตาโฟ รสเส้นเล็ก
เล็ก
และรส
ก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บ ยวน ห่อละ 35 บาท
ดูนะครับดูนะครับ ทีมงานแล้วนะครับกำลังเอามาขายของนะครับมาขายของนะ
สามห่อร้อย
แล้วก่อน อันดับแรกก่อนจะขายของนะเราต้องชิมก่อนนะครับผม
ต้องชิม
เรามาทำให้ชิมกันดูนะคนละถ้วยนะ เดี๋ยวกำลังจะ มาชิมนะครับโอ้โหนักลองใหม่
ASMR
วันนี้เอามาลองใหม่กันนะวุ่นวายกันแล้วนะ รอมันร้อนก่อนนะใจเย็น เอาถ้วยเอาถ้วยเอาถ้วยใครถ้วยมันอ่ะถ้วยใครถ้วยมันไปแจก
หนูไม่เอา
ไม่เอาเลยกินแล้วตัวเองกินแล้วก็นั่งอยู่เฉย
สามของ
ๆของพี่พอดเอาอะไรพี่พอดอ่ะ เอาเส้นอะไรพี่พอดเอาเส้นอะไรครับ
เฮ้ยตัง
รอแล้วพี่พอดเอาเส้นอะไร
เส้น
ตึ้งมากันไกลมาเร็ววิ่งมากันไกลมาตัวเองกินแล้วนะ
เย็นตาโฟ
เย็นตาโฟเหรอ
เย็นตาโฟ
ช้อนมันยาวมากเลย
นี่
เอาตะเกียบให้ด้วยนะ
เส้นเล็ก
นี่ครับผม เอานากับวัยรุ่นนะครับจัดเคียงกับวัยรุ่นนะมันก็ต้องแบบพอใจวัยรุ่นด้วย
ช้อนกันล่วง
โอเคนี่ผักเราแล้วเป็นผักบุ้งผักบุ้งนะ
บุ้ง
นี่พี่ โอ้ตังมาเหยียบที่นั่งเดี๋ยววะ เอาให้พี่พอดก่อนนะ เอาให้น้องพอดก่อนยศอ่ะ
โอเค
มา พอดกินไป
น้ำร้อนแล้ว
พอดกินเลยนะ รสเย็นตาโฟนะครับมีหลายรสอยู่นะแต่แค่เอามามันมีแค่ไอ้เส้นมีเส้นเล็กกับเย็นตาโฟใช่ไหมอันนี้เส้นอะไร
เส้น เย็นตาโฟ เลิศ เลอเย็นตาโฟต้มยำ
ยี่ห้ออะไรยี่ห้ออะไร
เลอรส
นี่ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟเลอรส ของอร่อยของชอบนะครับของทุกคน แล้วแรกเราเติมหน้าเข้าไปนะเราสั่งเลยนะ ห่อละกี่บาทนะ
35 บาท
นี่ส่งฟรีเฮ้ยไม่ใช่มีค่าส่งด้วยใช่ไหม
35 บาท
35 บาท
มีค่าส่งด้วยนะ
ค่าส่งก็35 บาท
เฮ้ยค่าส่ง35 บาทไม่ได้
ค่าส่งเท่าไหร่
ค่าส่งต้องดูที่ว่าสั่งเยอะระยะทางเท่าไหร่ ก็ได้
อ่า
เดี๋ยวจะมีคนขายนะครับอันนี้เอามารีวิวให้ เพื่อนใช่ไหม มา
จะม
อีกไม่
รอี
ี
ออก
ตั้งอะไรนะกรรไกรตะเกียบละเฮ้ยเราตั้งกรรไกรตะเกียบมา
สามอัน พริกน้ำปรุง
อันนี้อะไรเนี่ย
กระเทียม
ใส่ไหมกระเทียมเจียวน่ะ
กะทิผง
ใส่
ใส่นะ
น้ำซอสเครื่องเทศ
มีกระเทียมเจียวนะครับ
แล้วก็เส้น
โอเค
หอม
นี่เป็นกระเทียมเจียวครับกระเทียมเจียวมีกระเทียมเจียวให้ด้วยครับมีเครื่องปรุงมา
หอมมาก
มีอะไรอีกวะ ผงเย็นตาโฟมีสองอย่าง โอเคเอาเหยียบเอาเหยียบนั่งตรงนี้แหละตัวเองเนี่ยเพื่อ
โอ้ขาดเป้า
เขาจะนั่งกินกันนะตัวเองกินอิ่มแล้วเนี่ย
ว้าวกางเกงขาดเป้า
กางเกงขาดเป้า
ค่ะ
ก็เข่งค่ะ
ตามด้วยผักนะครับ เอาผักอันนี้ไหมวัด
อ่ะ
เอาผักนี้ไหม
เอา
เอาผักนะ
เอาทุกอย่าง
แล้วก็เอาทุกอย่างหมู เป็นหมู
ตอนนี้มีอีกคนมาร่วมแจมด้วย
บาร์บีคิว เหรอ ไม่ใช่คนแล้ว
มีนี้กับบูบู
ลูกชิ้นไป
มีนี่กับบูบูพูดเลย
สามลูก ไปเยอะๆลงไป
มีนี้กับบูบู
มีนี่กับบูบู
ต้มผักลงไปอ่ะแยกก่อนครับใส่ผักก่อนนะ
คุณดูคำถามอะไรบ้าง
นี่ครับรอให้อันนี้สุกก่อน
เอาเอาเอา
ต่างๆมีอันหนึ่งนี่ตะเกียบอ่ะ
มีอ่ะพี่นะ ทำไม
มัน
มันคืออะไร
ตรงด้ามมันอะดำๆ
ไป นี่นะครับการต้มกินก็บ่ยาก นี่บังนาคนนี้ไปก่อนเพราะว่าที่ได้ตั้งเลี้ยงมึงนี่นะครับ นี่เป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นเล็กแต่ว่าเป็นรสชาติเย็นตาโฟ
เย็นตาโฟ
ของชายพอดนะครับ ชายพอดจะได้กินอิ่มแล้วก็จะได้จ่ายตังค์กันเลยนะครับเพราะว่าเรา
35 บาท
ตกลงกันไว้แล้วนะครับ
ไม่ได้เอาตังค์มาด้วย
ไม่เอาตังค์มาด้วย ก็รอกลับบ้านเราไปขอเมียนะ
ไม่ได้เอาตังค์
บอกแม่หน่อย แม่จ่ายตังค์ให้หน่อย
แม่ตอบจ่ายตังค์ให้พี่พรหน่อย
ครับนี่นะ
ช่วยด้วย
ตอนนี้วุ่นวายกับเสียงไม้นะครับอยากลองไม้ไหม
ช่วยด้วย
ไอ้ลูกไอ้
ว้าว
คนแรกนะของพอด อธิบายรสชาติให้มันเด้อ รีวิวนะเข้าใจไหมรีวิวนะ ครับรอเส้นให้มันสุก อันนี้ก็อย่าเล่น ก็บอกว่าอุดหนุนจากใครนะอุดหนุนจากใครใครเป็นคนขาย ใครเป็นคนขายใครเป็นคนส่งมาให้
น้าหญิงค่ะ
อุดหนุนนะครับเดี๋ยวจะขึ้นรูป โปรไฟล์ให้นะครับแล้วก็กดสั่งเลย35 บาทครับติดบ้านไว้เวลาฝนตกเวลาเอาไปใส่ก็ได้นะ แล้วเราก็มีหมูอย่างนี้ตู้เย็นก็เอามาใส่ มีผักอะไรก็เอามาใส่นะครับ
ว้าว
ง่ายๆง่ายๆสบายสบาย แต่ตัวนี้เจ้าตัวคนที่จะมารีวิวอ่ะ กินข้าวอิ่มก่อนนะครับเพราะว่าพ่อไปเก็บผักมา
ใช่แล้วจ้า
พ่อไปเก็บผักมาแล้วก็ลูกสาวก็เลยกินรอนะครับ บานี้เอาถ้วยมาเลย
ไป เอาออกอัน
ถ้วยมา
เอาออกก่อนเอา
เย็นตาโฟทำไมไม่สีชมพูวะเนี่ย
แล้วก็น้ำมันเป็นสีชมพูไปแล้ว
เหรอ
ไงมันเป็นน้ำสีชมพูอะ
ก็เย็นตาโฟน้ำสีชมพูมันไม่ได้เส้นสีชมพู
ใช่ไหม ใช่ไหม เรามั่วนี่หว่า เลย หนึ่งคนแรกครับผมหนึ่งคนแรก
โลโล อย่าเอาไปนั่น
รอให้รอนะเอาให้น้องจับไม้ไว้ ปิดก่อนปิดก่อนโอ้ เดี๋ยวปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อนเดี๋ยวนะเอาน้ำออกก่อนนะครับเอาน้ำออกก่อน มันคนละรสชาติ ตอนนี้ก็วุ่นวายกันขนาด ไปเลย หลังบ้าน คนที่สองเสียบปลั๊กก่อน เสียบถูกรูไหมวะ
ผิด ผิดด้าน ไม่น่า
ผิดรู ผิดรู
เออ
ถูกรู
ไว้
อย่างนั้นแหละ
เออ เออ เออ
เออ กัดกะกัดตาแล้ว
คนที่สอง เอาไป
หยุด
หยุด โอเค พอ เอาอีกไหม
เอาอีกนิดนึง
โอ้ย ไป ไป เอาไปขี่รถจักรยานเล่นไปตัวเองไป เขาจะมาถ่ายคลิปกัน แต่ตัวเองจะมามั่วทำไม คนที่สองเป็นเส้นเล็กนะฮะ ข้าวโอ๊ต อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะ ตอนนี้เราจะมารีวิวนะครับ พกติดบ้านไว้ก็ได้นะ ผมเคยเอาไปอันไอ้สวีเดนนะ โอ้ โคตรแซ่บอะครับ ผมบอกเลย ต่างประเทศอะยังส่ง อยู่ที่สวีเดนยังมีอะ อยู่ที่สวีเดนยังมีขายนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเลอรสเนี่ย ดังมาก
ไปนี่
เอา
ของโอเคแล้ว
เหรอ ดัง กระเทียม ดังยังมากอะ ดังถึงสวีเดนอะ
อันนี้โอจะใส่พริก
แต่ผมไม่ได้เก็บรูปนั้นไว้อะ เพราะผมไปร้านไทย ไม่ได้เก็บรูปนั่นไว้ให้เบิ่งเลย โอเค โอ้ จังได๋เนาะ บัดนี้ อันมันติด อันนี้เนาะ พริกเนาะ อันนี้ถ้วยผมนะ ใส่พริกนะครับ โอเค หมูลงไป สามชั้น ลูกชิ้นลงไป ลงไป เอาลงไปเลย เติมลงไปเลย แต่ว่าอัน <coughs> ของนี้ นี่ ได้แล้วปะ ของก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กจะมีสามอย่างนะครับ แต่คันเย็นตาโฟมีสอง นี่นะครับ เรามีติดบ้านไว้นะ ก็เลยเอามา ก็เลยแบบ
ก็ใส่เนื้ออีกไง
ต่างๆ ว่าจะรีวิวให้น้าหญิงคนสวย แต่ก็เอาตัวเองไปกินข้าวอิ่มก่อน แล้วก็เลยเป็นภาระคนอื่นเลย มันร้อนนะ ใจเย็น
นี่เอาขอใส่เนื้อนิดนึง
เปรี้ยวเหรอ
เนื้อ
อ้าว ชิบหายแล้ว จะรีวิวยังไงเนี่ย ไปรีวิวบอกว่าเปรี้ยว ก็ต้องบอกว่าอร่อย
อร่อย
เออเหรอ
<laughs>
ไม่น่าทันละ
เปรี้ยวไปหน่อย
มันเปรี้ยวแล้ว ดูชิมดูหน่อย มันเป็นรสชาติยังไงเย็นตาโฟนะ ตัวเองชอบกินหวานเหรอ
ไม่
โห มันก็รสชาติแบบนี้แหละ โอ้ เปรี้ยวยังไง ไม่เปรี้ยวหรอก แค่นี้นะ นี่นะครับ อันนี้ของข้าวโอ๊ต
ลืมใส่เส้น
เส้นเล็กนะครับ เดี๋ยวจะเย็นให้หมูมันสุกก่อน ค่อยเส้นลงไป
มันเพียมันคือฟูอะ
นี่นะครับ
มันฟู
อันนี้เส้นเล็กนะครับ มันจะมีประมาณมาแบบนี้นะครับ เก็บได้ประมาณ เส้นเล็ก เก็บได้ประมาณสัก 3 เดือนไป ให้ผมเคยดูอยู่ว่า ผมเคยมาขายเก็บได้ประมาณ 3 เดือนว่า เก็บได้ประมาณสัก 3 เดือนไหม เส้นเล็กเก็บได้ประมาณสัก 3 เดือน เส้นหมี่เก็บได้ 1 ปี แต่ว่ารอบนี้ไม่มีเส้นหมี่มานะครับ หมี่ขาว แต่ผมชอบหมี่ขาวอยู่เด้ เพราะว่ามันให้หลาย แต่นี่ก็ให้หลายนะ กินคนละถ้วยอะ มันน่าจะอิ่มอะ อยู่บ้านเตรียมหมี่หมูนะ ซื้อติดบ้านไว้บ่เสียหายนะครับผม อยากจะสั่ง ถ้าสั่งไม่เป็นเดี๋ยวทักมาบอกผม เดี๋ยวผมที่ติดต่อให้นะครับ ว่ามีค่าส่งเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ แต่แรกฝากติดตามนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หำสุยหน่อยนะครับ วันนี้ไม่มีคลิปอะไร แต่จะมีคนอันหันแล้วมีเอฟ โอ้ ไม่ใช่ มีคนไอ้มาชิมบอกว่ามันเปรี้ยวเกินไป รสเย็นตาโฟนะ แต่สำหรับผมชิมเบิ่งแล้วว่า เออ มันก็โอเคอยู่นะ ให้ดูเส้นเล็กนะครับ เส้นเล็กนะ บอกให้มารีวิวซะ มานั่งกินแทนที่จะให้กินโชว์แบบแซ่บๆ นะ แต่เอาโทรศัพท์มาเบิ่งอะ นี่ครับ นักรีวิวของเรา ก็ต้องเข้าใจในวัยของนักรีวิวนะครับ หน้าตาสีสันน่ารับประทานมากเลย แต่พูดระวังมันร้อนนะ
โอเค
ปึ๊บ โอ้ อยากให้ทุกคนมีติดบ้านนะครับ ดูสั่งเยอะไม่เยอะนะครับ เป็นอันหั้นน่ะ มีติดบ้านไว้ยามแบบน่าเบื่อไปกินร้านบ่มี คร้านไปใช่ไหม มันก็ดีนะ แต่ทางไกลก็ลองสั่งดูนะครับ ต่างประเทศนะ ลองชิมดูนะ โอ้ แบบโคตรชอบอะ โอเคไหม พอไหมน้ำอะ
พอแล้ว
ไป นี่นะครับ เดี๋ยวเอานี่หลบออกก่อน เดี๋ยวบ่เห็นอัน เดี๋ยวบ่เห็นกัน นี่นะครับ มานี่ต่อไปเป็นของผม เห็นปะ น้ำมันนะ เดี๋ยวชิมให้ดู
ขอน้ำตาลนิดนึง
น้ำตาลเหรอ กินมึงแล้วบ่เจ้าของมักกินหวานเนาะ
ขอน้ำตาลนิดนึง
มักกินหวาน อ่ะ น้ำตาลลงไป
พอแล้ว
สำหรับคนที่แบบบ่ทานหวานก็สิโอเคเลยนะ แต่สำหรับนี่กินหวาน ฉีกก่อน นี่ครับ จะมีเครื่องปรุงนะ เป็นซอส ซอสเครื่องปรุง ซอสเครื่องเทศนะครับ เดี๋ยววะ ขอบคุณคนรีวิวนะครับ ที่มารีวิวให้นะ โดยที่ไม่สนใจเราเลย มีแล้วก็จะมีนี่นะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งเด้อ วิวแล้วก็จะมีไอ้ อันนี้เป็น ผงกะทินะครับผงกะทิแห้ง ใส่ลงไป ปึ๊บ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  แล้วก็อันนี้เป็นน้ำพริกนะครับ แบบเผ็ดให้มันเผ็ด แต่สำหรับผมบ่พอเผ็ดยังไม่พอนะครับ เติมพริกป่นไปอีก แล้วก็นี่ลงไป ปึ๊บ อันนี้คืออันกระเทียมเจียวแล้วนะครับเจียใส่ถ้วยเลย ปึ๊บนี่ แบบนี้ ตีให้อันนี้แตก ผงกะทิทำไมไม่ละลายทีนี้นะ โอเค ครับง่ายๆนะครับง่ายๆง่ายๆมีติดบ้านไว้ ปึ๊บนี่ผักลงไป
ก็ขอผักสดๆผัก
ผักไปสดๆ แล้วก็จะตามด้วยหมูนะครับหมูกับลูกชิ้นนะ นี่นะข้าวแลงเฮามื้อนี้ครับนี่ก็จบเลย ไป จบแล้ว เยอะๆเยอะๆหมูอีกนะ ปกติจะเหลือของตังๆนี่นะครับเส้นเล็กเขาจะไอ้ซีลดูดอากาศออกอย่างดีเลยนะเก็บได้ แต่ปกติมันเก็บได้6 เดือนน่ะ มีเส้นน่าจะเก็บได้6 เดือนนะ นับจากวันผลิต นะครับแล้วก็ก๋วยจั๊บญวนนะครับ นี่นะน่าจะเป็นแบบใหม่เพิ่งมานะ มาปีนี้ก๋วยจั๊บญวนก๋วยจั๊บญวนนะครับวันผลิตอยู่ไหนอะ อ๋อวันผลิตหมดปี27 2025 1 ปีนะครับ ก๋วยจั๊บญวนมาเก็บได้1 ปี อ๋อเขาทำมาใหม่แล้วมันเก็บได้1 ปีนะครับ โอเคไม่ใช่นี่หว่า9 10 11 12อ๋อเก็บได้3 เดือน เส้นเล็กเก็บได้3 เดือนนะครับ เส้นเล็กเก็บได้3 เดือน มีขาวอีก นะมีหลายรสนะ ได้เอามาแค่ซ้ำนี้ ก็เลยรีวิวให้ รีวิวได้แค่นี้ครับ ครับผม น่าอร่อยมากครับ